It's our party, we can do what we want. It's our party, we can say what we want. It's our party, we can love who we want. We can kiss who we want. We can screw who we want.
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิยนันท์เจริญภูริวัฒน์ นักศึกษาสาขานิเทศศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี วันนี้จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานี สถานที่แห่งนี้ก็คือ สนามทุ่งศรีเมืองค่ะ ทุ่งศรีเมืองเป็นทุ่งโล่งตั้งอยู่ใจกลางเมืองอุดร บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัด เป็นที่ตั้งของศาลหลักเมือง และเป็นสถานที่ที่ใช้จัดกิจกรรมต่างๆของชาวจังหวัดอุดรธานี โดยมีงานประจำปีประจำจังหวัดคืองานทุ่งศรีเมืองนั่นเองค่ะ ในวันงานจะมีการจัดงานบวงสรวงสักการะบูชา และนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเป็นเวลา 15 วัน 15 คืนด้วยกันค่ะ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอุดรธานี สร้างขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2502 โดยอัญเชิญดวงพระวิญญาณของพลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ผู้ทรงก่อตั้งเมืองอุดรธานีขึ้นเมื่อพ.ศ. 2436 มาสถิตณเสาหลักเมืองนี้ด้วย องค์เสาหลักเมืองทำขึ้นด้วยไม้คืนยาว 5 เมตรเศษ และฝังลึกลงไป 3 เมตร มีการบรรจุแผ่นยันต์และแก้วแหวนเงินทองต่างๆ เป็นจำนวนมากไว้ใต้ฐานเพื่อเป็นสิริมงคล ตัวอาคารของศาลหลักเมืองจะเป็นสถาปัตยกรรมไทยประยุกต์ ผสมผสานศิลปะแห่งภาคอีสาน ให้เป็นที่สักการะของพรของชาวอุดรธานีสืบมา และในบริเวณศาลหลักเมืองอุดรธานียังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญอื่นๆ อันเป็นที่เลื่อมใสบูชา ได้แก่ หลวงพ่อพระพุทธโพธิ์ทอง หลวงพ่อพระพุทธ และท้าวเวสสุวรรณ จึงกล่าวได้ว่ามาสักการะศาลหลักเมืองอุดรธานีนั้นสามารถบูชาและกราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามได้ในหนเดียว มีผู้นิยมมาสักการะศาลหลักเมืองเพื่อขอพรให้ชีวิตมั่นคง ราบรื่นทั้งการงานและการเงิน โดยมีเคล็ดลับความเชื่อว่าหากเข้าประตูใดให้ออกประตูนั้น จะทำให้ได้อานิสงส์มากยิ่งขึ้น ส่วนการสักการะพระพุทธโพธิ์ทองนั้น เชื่อว่าจะทำให้มีร่มโพธิ์ร่มไทร มีผู้ใหญ่สนับสนุนค้ำจุน โดยผู้ที่มาสักการะมักเก็บใบโพธิ์ที่หล่นอยู่หลังคาไปบูชาเพื่อเป็นมงคลด้วย และการบูชารูปปั้นของท้าวเวสสุวรรณนั้น ถือว่าคือการขอพรให้ศัตรูหมู่มารหรือผู้มาคิดร้าย ให้แพ้ภัยตัวเองและกลับใจมาเป็นมิตรค่ะ และนี่ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งในสนามทุ่งศรีเมืองก็คือศาลเจ้าปู่ย่านั่นเองค่ะ เมื่อถึงเทศกาลสำคัญสำคัญของพี่น้องชาวจีนในจังหวัดอุดรธานี จะมีการอัญเชิญองค์เจ้าปู่ย่ามาที่ประทับชั่วคราวที่ศาลเจ้าปู่ย่าทุ่งศรีเมืองค่ะ ให้ชาวอุดรได้มากราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลของหมู่พี่น้องชาวจีนในจังหวัดอุดรธานี และยังมีขบวนแห่สิงโต มังกรทอง เป็นขบวนที่ล้วนแต่มีความสวยงามทรงคุณค่า เป็นที่ประทับใจของชาวอุดรในวันงานประจำปีทุ่งศรีเมืองด้วยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ถนนคนเดินอุดรธานี Walking Street อยู่หน้าศาลากลางข้างๆทุ่งศรีเมืองนั่นเองค่ะ ใครๆที่อยากจะมาเดินเที่ยวกินช็อปก็มาได้ทุกวันศุกร์และเสาร์เท่านั้นนะคะ อย่าลืมมาเดินช็อปชิมที่ถนนคนเดินด้วยนะคะ มีทั้งอาหารการกิน เสื้อผ้า ข้าวของที่มาวางขายมากมาย มีให้ชาวอุดรเลือกช็อปได้เดินชมกันเยอะแยะเลยค่ะ และวันนี้ฉันก็ขอตัวไปก่อนนะคะ หากมีกิจกรรมอะไรดีๆ จะมาแจ้งให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ
It's our party, we can do what we want. It's our party, we can say what we want. It's our